안녕하세요 여러분 วันนี้ก็เป็นวันสอบวันที่2แล้วเป็นการสอบกลางภาคของม.6 แล้วก็จะมีสอบอีก 2 วันถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะมาถ่ายคลิปเก็บไว้ดูกันเนาะยังไงก็ ไปดูกันเลย ก่อนหนึ่ง อ่านหนึ่งตารางสอบนั่นเองนะคะซึ่งพรุ่งนี้เราจะมีสอบอังกฤษการอ่านแล้วก็ ไทยในชีวิตประจำวันก็ ไปอ่านหนังสือกันเลยเพราะว่าครูเขาแบบบอก แนวข้อสอบมาละเอียดมาก
It's that smile.
หน้าที่ของ เราก็คือต้อง
Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style.
จำให้ ได้ นั่นเอง ครับ
So something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail.
ซึ่งเราอะจดแนว ข้อสอบไว้เว้ยแต่ไม่รู้จดไหนก็เลยโพสลง story ว่าใครมีแนวข้อสอบบ้างซึ่งเพื่อนๆที่น่ารักก็
Actions speak louder than words. Yeah, that's a lesson that I learned all by myself.
น่ารักมากจูมาส่งมาแล้วก็เราขอน้องซีนไป <laughs> แนวข้อสอบเดียวกันแสดงว่าแหล่งที่มาเดียวกันเราก็จะอ่านอันนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาอ่านหนังสือเราจะชอบปิดไฟทั้งห้องให้มันมืดๆแล้วก็เปิดเฉพาะโคมไฟที่จะอ่านหนังสือเพราะว่ามันจะแบบช่วยให้โฟกัสได้ดีขึ้น ส่วนนี้คือ กองผลิตภัณฑ์อ่าน
It's that smile.
หนังสือสอบ
Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style.
ที่เรา ไว้ใส่โดย
So something must be up keeping you down.
เฉพาะแล้วก็ จะได้เอาไป
You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words.
ทุก คน ก็อ่านไป
Yeah, that's a lesson that I learned all by myself.
ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้คือใจอยู่กับซีรีส์แล้ว ไม่น่ามาติดซีรีส์ช่วงสอบเลยคือมันแบบ ใจไม่อยู่กับหนังสือก็ขอไปดูซีรีส์ก่อนนะ
Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know.
ทุกคนคะซึ่งวันนี้เราก็สอบกันเสร็จแล้วก็เลยมาเป็นเพื่อนพี่มาเยี่ยมโรงเรียนยานากาวะนะคะ ถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวโรงเรียนนี้ให้ดูนะคะทำกิจกรรมบ่อยๆ ถ้าครั้งไหนแบบมีกิจกรรมอีกแล้วก็ตอนนี้เราก็ต้อง รีบกลับบ้านกันก่อนนะจ๊ะ
You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words. Yeah, that's a lesson that I learned all by myself.
ตอนนี้เราก็ลงจากรถเมล์มาแล้ว แล้วเราก็จะต้องเดินข้ามทางรถไฟแล้วก็เดินกลับบ้าน
Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything.
นี่ก็คือเพื่อน สนิทข้างบ้านเราเอง
So I let her know, gotta let her know.
ปาน
Came through the front door, I'll be ready for her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile. Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style. So something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well.
นี่กลับ มาแล้วก็จะมี
My conscience tells me that I could have helped without fail.
มนุษย์ ต่างดาวรออยู่บ้าน ในที่สุดเราก็ถึงบ้าน สักทีนะทุกคน
Actions speak louder than words. Yeah, that's a lesson that I learned all by myself.
เมื่อกี้ก็ หลับในรถเมล์เหมือนทุกๆตอนเย็นที่กลับบ้าน จริงๆเลิกตั้งแต่แบบเที่ยง เอ้ย 10:30แล้ว แต่ว่าไปเยี่ยมโรงเรียนเป็นเพื่อนพี่ก็เลยกว่าจะถึงบ้าน ยังไงก็ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า มาถึงโรงเรียนแล้วเราก็จะต้องข้ามถนนไปขึ้นวินมอไซค์
อยู่หน้าห้องสอบกันแล้วนะคะ
ครูผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เราต้องรอดตาย เราสอบเสร็จกันแล้วเราจะไปกินหมูกระทะแต่เพื่อนสองคนนี้ไม่ไปนะคะ
ไปเลย
ดูไหมคะหน้าคนไม่ไปกินย่างเลยกับเพื่อนๆนะคะดูไว้นะคะอันนี้ชื่ออะไรคะไหนดูชื่อเลยค่ะธมนวันหนูพิมพ์ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิว
พัทรพล
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ไปโอ้
ว่าใจ
กูมาตรงนี้ กูมาตรง
กูว่ากวนนักลังแต่ว่าไม่รู้ว่า
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ มีนักเรียนคนหนึ่งอ้างว่าเขาเนี่ย มีบางอย่างก่ออยู่ที่ ประจานค่ะประจานค่ะประจานค่ะประจานคนนี้นะคะบอกว่า ไปกินย่างเนย together ค่ะคนนี้ไม่ยอมไปกับเพื่อนสักทีค่ะคนนั้นค่ะอ้าค่ะค่ะประจานค่ะ ประจานค่ะอย่าค่ะปล่อยค่ะ ประจานค่ะโดนจับแน่ค่ะสามคนนี้นะคะดูหน้าไว้ค่ะโรงเรียนเตรียมอุดม ด่ามันค่ะด่ามันค่ะทุกคน อันนี้ผู้เสียหายนะคะนี่ดูหน้าไว้นะคะผู้เสียหายก็สอบเสร็จแล้วเราก็จะกินย่างเนยกันเยอะ นี่ก็ที่นั่งประจำนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาห้างตำนานของนคร ปกติเด็กเตรียมจะแวะแค่เซ็นทรัลนะคะวันนี้เด็กเตรียมมาโรบินสัน
ใช่แล้วไม่ได้มาประมาณปีครึ่ง
นั่นเราโดนดักทางเข้าเมืองดักตั้งแต่ผ่าน
อันนี้เป็นจุดแพวัก แวะพักระหว่างไปย่างเนย ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนู้นคือน้องใส่รหัสก็คือน้อง49ในที่สุดฝันเราก็เป็นจริงแล้วทุกคนนั่นก็คือเพื่อนๆมากันเยอะ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเยอะๆเลยแบบยำรวมลงไปเลย นี่นะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตาย
50 บาทเป็ด
ฮะ
50 บาท
อันนี้ผู้ชำนาญในการปอกกุ้งนะคะ
อะไรเจ๊กัน
ทีวีแชมเปี้ยนของภูมิใจเสนอ
ยอดนักแกะกุ้ง
ในแห่งประเทศไทย ตรงไหน
1 2 3แป๊บหนึ่ง
ครบยังครบยังไอบีมใครนั่งข้างหลังไอบีม
นี่สมว่า
ก็เดินกลับอย่างนี้นะ
เนี่ยไปทัศนศึกษานะคะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
คนในที่สุดแล้วก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ มีการเย่ที่แบบเหนื่อยๆแล้วก็เพลียๆนิดนึง ดีใจมากวันนี้เพราะว่าเพื่อนไปกินกระทะหมูกระทะกันหลายคนถึงจะแบบไม่ได้ไปพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ก็แบบไปกันหลายคนแล้วแบบ รู้สึกดีแบบได้มีเวลาร่วมกับเพื่อนๆแบบจะจบม.6 แล้ว แต่ว่าหลังสอบ GAT PAT อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเที่ยวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันได้สักที ซึ่งข่าวดีอีกอย่างหนึ่งของวันนี้ก็คือน้องเมอาอันนาเมเมเพื่อนสาวที่แสนดีแล้วก็ buddy ของน้องหินเพชรคนนี้นะคะ เขาได้ติดมหาลัยไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ 축하해 ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไปกับการแสดงความยินดีให้กับน้องมีอานะคะ ถึงติดมหาลัยแล้ว แต่ก็อย่าลืมมาโรงเรียนให้สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ แล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยวด้วยกันหลังสอบนะคะหวังว่าหินเพชรเนี่ยจะมีโอกาสติดมหาลัยกับเขาบ้างนะคะบ๊ายบาย